ผมชื่อทัตสึคุรุสุเมรังิ อาชีพพ่อครัวเลเวลสองร้อยสิบ skill ของผมก็คือ skill ทำอาหาร skill จุดไฟ skill แยกส่วน skill ตรวจสอบรายละเอียด skill จัดเก็บวัสดุ skill อาหารฟื้นฟู skill เครื่องมือ skill ค้นหาส่วนผสม skill ชุดที่สอง skill night vision skill flash skill ขว้าง skill ตรวจจับการมีอยู่ skill เสริมการดมกลิ่น skill สัมผัสของสัตว์ skill การประสานงาน skill การทำงานเป็นทีม skill กระซิบ skill พลังเหนือมนุษย์ skill ทนทาน skill แขนแข็ง skill กำแพงเหล็ก skill ศิลปะการต่อสู้ skill หยั่งรู้ skill ศิลปะการใช้ดาบ skill ลบตัวตน skill หลบหนี และ skill การป้องกันแบบสมบูรณ์ skill ชุดที่สาม เวทไม้ เวทลม เงาผูกมัด เวท dark เทคนิคอัญเชิญผี เวทดิน ความสามารถพิเศษ พลังกายระดับ B พลังเวทระดับ B ความแข็งแกร่งระดับ A ความฉลาดระดับ A ความว่องไวระดับ A ความชำนาญระดับ Extreme โชค Extreme ฉายา พวกวิตฐาน เปิดมาในเรื่องนั้นทัตสึคุรุก็กำลังกินอาหารจาก skill ของตัวเอง คุณได้รับ skill ปลอมแปลงเรียบร้อยแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่านายน่ะ จะสามารถทำอาหารเพื่อที่จะได้รับ skill ใหม่ได้นะ ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องของพ่อครัวแบบนายมาก่อนเลย ฉันเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สิ่งแรกที่ฉันจะได้พูดคุยด้วยอีกครั้ง จะเป็นดาบไม่ใช่คนเฮ้อเว้ย เฮ้อ เฮ้ย อะไรกัน ทำไมนายถึงได้ถอนหายใจแบบนั้นกันล่ะ ความเดิมตอนที่แล้ว เจ้าแข็งแกร่งพอหรือไม่ ข้ามีคำถามมาถามเจ้า ถ้าข้านั้นเห็นว่าเจ้ามีความสามารถมากพอ ที่จะถือครองข้าได้ ข้าก็จะมอบพลังของข้าให้กับเจ้า เจ้าน่ะ เชื่อในพระเจ้าหรือไม่ หื <laughs> นั่นมันเรื่องไร้สาระสิ้นดี อะไรกัน เจ้าไม่เชื่อในพระเจ้างั้นเหรอ ไม่หรอก ฉันเชื่อ ในเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือน ฉันก็ถูกบังคับ ให้เชื่อในพระเจ้า จนถึงตอนนี้แล้ว มันก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อมาก โอ้ อย่างนั้นเองเหรอ ฉันไม่เคยเชื่อในศาสนาหรือว่าพระเจ้า จนกระทั่งได้มาที่โลกแห่งนี้ ฉันก็คงไม่มีทางที่จะยอมรับสถานการณ์แบบนี้ได้แน่ ถ้าหากว่าที่นี่ไม่มีพระเจ้าอยู่นะ ฉันน่ะ ถูกอัญเชิญมาที่โลกแห่งนี้ และก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ปฏิเสธมัน ฉันน่ะถูกประณาม และก็โยนทิ้งเหมือนขยะ หลายครั้ง ฉันคิดว่าฉันกำลังจะตาย แต่ว่าครั้งล่าสุด ฉันก็สามารถหนีรอดจากความตายมาได้ ก็เพราะว่าโชคช่วยซ้ำไปซ้ำมา ฉันน่ะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อที่จะได้อาหารมา และฉันก็ไม่สามารถหาเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าเพื่อที่จะป้องกันตัวเองจากเศษหินแล้วก็กิ่งไม้ในป่าได้เลย เมื่อถึงกลางดึกฉันก็หลับไม่ลงด้วยซ้ำ แล้วทำไมฉันต้องมาทนทุกข์ทรมานกับเรื่องพวกนี้ด้วยกัน มันก็เป็นเพราะพระเจ้าที่อนุญาตให้เจ้าพวกมนุษย์อัญเชิญเหล่าผู้กล้า มันก็เป็นเพราะพระเจ้าที่ไม่สนใจความเลวทรามของคนรับใช้ของมัน แล้วก็เป็นเจ้าพระเจ้านั่นแหละที่ให้อภัยต่อความเย่อหยิ่งของมนุษย์ ซึ่งมันทำให้มีฉันในวันนี้ยังไงล่ะ นั่นก็คือเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมฉันถึงต้องไปตันหน้าไอ้พระเจ้าเฮงซวยนั่นให้ได้ <laughs> ฮะ อะไรของนายน่ะ ถ้านายตั้งใจจะหยุดฉันแล้วก็นะ ไม่ละไม่ละ ข้าจะไม่หยุดเจ้าหรอก เจ้าเนี่ยมันน่าสนใจยิ่งนัก ข้าน่ะจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะสนับสนุนการแก้แค้นของเจ้า ถือข้าไว้สิ แล้วก็นึกภาพตาม รูปร่างของดาบที่เหมาะสมกับตัวเจ้าน่ะ ชื่อของข้าก็คือคุโรกิริรูปแบบที่หนึ่ง skill ไม่ถูกทำลาย คมกริบ ชำระล้าง วิวัฒนาการ ท่าไม้ตายรูปแบบที่หนึ่ง ความสามารถ พลังกายระดับ Extreme พลังเวทระดับ S ความแข็งแกร่งระดับ G โชค Extreme ฉายาของข้า ดาบแห่งความตาย ถึงยังไงก็เถอะ ดูเหมือนว่า skill ของนายน่ะ ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่สินะ skill การตรวจสอบ ปกติก็ไม่สามารถที่จะประเมินความสามารถในการพัฒนา skill และความสามารถของ skill ทำอาหารได้ และข้าก็ไม่เคยได้ยินอะไรที่เกี่ยวกับ status ตรวจสอบรายละเอียดมาก่อนเลย ถึงแม้เลเวลของนายจะก้าวข้ามขีดจำกัดไปแล้วก็เถอะ ในโลกนี้น่ะ เพื่อที่จะก้าวข้ามเลเวลหนึ่งร้อยให้ได้ นายต้องสู้กับศัตรูที่เลเวลสูงกว่านายมากนะ ในอดีตที่ผ่านมาแม้แต่ราชาปีศาจและผู้กล้าก็ยังก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้แค่หนึ่งเลเวลเท่านั้น นายน่ะทัสึคุรุ นายนี่โคตรจะโชคดีเลย แถมยังมีความสามารถในการเอาตัวรอดจากป่าโบได้อีก ข้าน่ะเข้าใจนะ ถ้าหากว่าเป็นใครสักคนที่เป็นผู้กล้า rank S น่ะ แต่ตามปกติแล้วพ่อครัว rank G ไม่มีทางที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้หรอกนะ ข้าเราสงสัยจริงๆว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในตัวเจ้ากัน โห นี่มันฟังดูสุดยอดมากเลยนะ เน่คุโรกิริ ที่นี่ไม่มีคนหรือเมืองที่มีคนอยู่ใกล้ๆเลยเหรอ เหรอ อะไรงั้นเหรอ นี่ทัตสึคุรุ ข้ามีข่าวร้ายจะมาบอกนายนะ จุดที่นายอยู่ตอนนี้ก็คือ ใจกลางของป่าโบล ฉันเองก็นึกว่านายตั้งใจจะไปตามหาและกำจัด monster ที่เป็นราชาของป่าแห่งนี้ ตรงนั้นยังไงล่ะ จักรพรรดิมังกรเลเวลสามร้อย ถ้าอย่างนั้นนะ ก็สวยแล้วยังไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว เลเวลของมันแม้แต่ร่างกายนั้นก็แตกต่างจากสัตว์ร้ายที่ฉันเคยสู้ด้วยมาก่อนฉันจะไปจัดการมันได้ยังไงกันล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นปัญหากันล่ะในเมื่อนายน่ะสามารถใช้ข้าสู้ได้นะ อะไรนะ แต่ฉันก็ไม่เคยใช้ดาบมาก่อนเลยนะถามจริง ทันใดนั้นเองเจ้าจักรพรรดิมังกรก็พ่นลมหายใจไล่หลังทัตสึคุรุมา ทำให้ทัตสึคุรุนั้นสลบไป เฮ้ยเฮ้ยนายน่ะนายยังมีชีวิตอยู่ไหมเฮ้ยนายพูดอะไรหน่อยสิทัตสึคุรุตื่นสิว้ยเฮ้ยนี่ทัตสึคุรุ เฮ้อ skill เวท dark ทันใดนั้นเองทัตสึคุรุที่สลบไปนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับใช้ skill เวท dark และหายเข้าไปในเงามืด ทำให้เจ้าจักรพรรดิมังกรนั้นรู้สึกงวยงง เฮ้นายน่ะเกือบไปแล้วนะ นายหลบเข้ามาในเงาได้ไวมาก ไม่เอาน่าได้เวลาตอบโต้แล้วนะ ในขณะนั้นเองทัตสึคุรุก็ได้กินอาหารฟื้นฟูไปด้วยเขาก็ได้คว้าดาบแล้วก็ออกวิ่งทันทีเฮ้เฮ้นายจะไปไหนน่ะ ฉันน่ะก็กำลังหนีนะสิฉันจะไปล้มเจ้า monster แบบนั้นได้ยังไงกันเล่าในขณะที่ทัตสึคุรุอยู่ในเงานั้นเจ้าจักรพรรดิมังกรก็ได้พ่นลมหายใจไปตรงที่ทัตสึอยู่เฮ้ยนี่มันหาฉันเจอได้ยังไงในเมื่อฉันใช้ skill เวท dark อยู่เนี่ยแล้วใครจะไปรู้กันล่ะแต่ข้าก็ไม่เคยเจอใครที่ไหนรอดมาได้หลังจากเจอการโจมตีแบบนั้นมาก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยนายหมายความว่ายังไงกันน่ะ ก็มันจะไล่ล่านายทัตสึจนกว่ามันจะจับนายได้ยังไงล่ะ ทันใดนั้นเองเจ้าราชามังกรก็ได้มาดักที่ข้างหน้าของทัตสึพร้อมกับพ่นลมหายใจ ไม่ทันแล้วกำแพงเหล็กยา ทัตสึนั้นสามารถป้องกันการโจมตีได้เขาก็ได้กินอาหารฟื้นฟูทันทีแล้วก็คิดในใจว่าฉันน่ะวิ่งหนีหรือเข้าใกล้ไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นก็เวท dark ทัตสึนั้นได้เข้ามาในเงาอีกครั้งหนึ่งและพยายามที่จะโจมตีเจ้าราชามังกรจากใต้ท้องฉันจะเข้าไปหามันในตอนที่มันหาฉันยังไม่เจอและใช้งาน skill ลบตัวตนแล้วก็ฉันจะแยกส่วนมันซะยา เฮ้อมันหลบได้งั้นเหรอ ทัตสึนั้นได้โจมตีพลาดแล้วก็โดนเจ้าราชามังกรใช้หางฟาดจนกระเด็นตกลงพื้นไปเอื้อ ทัตสึนั้นไม่ยอมแพ้เขาได้กินอาหารฟื้นฟูแล้วก็ได้ใช้ skill teleport เข้ามาโจมตีด้านหลังของเจ้ามังกรเฮ้ยยา เฮ้อไม่โดนทำไมมันถึงไม่โดนกันนะก็มันเป็นเพราะจิตสังหารของเจ้ายังไงล่ะมันรุนแรงมากเลยล่ะจิตสังหารเหรอแม้นายจะซ่อนลมหายใจได้แต่ว่าในตอนที่นายกำลังจะโจมตีโดยใช้ skill แยกส่วนนั้นนายเองก็ปล่อยจิตสังหารออกมาด้วยทำให้ skill ลบตัวตนของนายนั้นมันใช้ไม่ได้ผลยังไงล่ะถึงแม้นายจะบอกแบบนั้นก็เถอะเราก็ไม่มีทางอื่นแล้วนะ skill ปลอมแปลงเหรอ skill นี้ใช้ได้นี่ เอาละนะเฮ้ยนี่ทัตสึนายจะทำอะไรน่ะ มันมีเพียงแค่โอกาสเดียวเท่านั้นยา skill ปลอมแปลงจิตสังหารเปลี่ยนให้เป็นความรัก skill แยกส่วน ฮ่าฮ่าฮ่า แจ๋วเลยนี่แหละมันแจ๋วสุดๆไปเลย